เราไปที่โซนภูเก็ตกันบ้างนะคะ ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยว แต่อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นมีหลายกลุ่มที่เดินทางมาร่วม โดยเฉพาะการปักหลักอยู่ในเมืองภูเก็ต แล้วก็สร้างคุณประโยชน์ให้กับพื้นที่ค่ะ สมาคมชาวเหนือภูเก็ตอันดามันเขาก็มอบทุนการศึกษา ทุนสนับสนุนให้แก่นักเรียนกว่า สามสิบ ทุน ภายใต้การจัดงานชาวเหนือสังสรรค์ปะกันม่วนใจค่ะ ในเรื่องนี้นายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยพันตำรวจเอกไกรทองจันทองใบนายกสมาคมชาวเหนือภูเก็ตอันดามันพร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมร่วมกันมอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่นักเรียนถึง สามสิบ ทุนด้วยกันค่ะซึ่งสมาคมชาวเหนือภูเก็ตอันดามันจัดขึ้นภายในงานชาวเหนือสังสรรค์ป้ากันม่วนใจณโรงแรมเดอะพาโกดีไซน์ภูเก็ตแล้วก็งานครั้งนี้ยังมีการมอบอุปกรณ์การศึกษาทีวีให้กับโรงเรียนบ้านคอเอ็นอีกด้วยค่ะนอกจากนี้ยังมีองค์กรสมาคมแล้วก็จตุรมิตรต่างๆอีกหลายหน่วยงานได้มอบทุนสนับสนุนให้แก่สมาคมชาวเหนือภูเก็ตอันดามันเพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ช่วยเหลือสังคมในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
สำหรับงานดังกล่าวค่ะจัดขึ้นเพื่อให้พี่น้องชาวเหนือนะคะได้มาพบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันรวมไปถึงการเผยแพร่วัฒนธรรมศิลปะชาวล้านนาการจัดแสดงแฟชั่นโชว์วัฒนธรรมการแต่งกายทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดของภาคเหนือโดยมีสมาคมชมรมต่างๆในจังหวัดภูเก็ตรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงและสมาชิกชมรมชาวเหนือภูเก็ตอันดามันและผู้ที่สนใจทั่วไปนะคะเข้าร่วมงานจำนวนมากสังเกตได้ว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะดังภาพที่เห็นนะคะนายวัฒนพงศ์สุขใสค่ะประธานในการจัดงานก็ได้กล่าวว่าชมรมชาวเหนือภูเก็ตอันดามันได้ก่อตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์หลักนะคะเพื่อที่จะพบปะสังสรรค์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันและช่วยกันอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมศิลปะประเพณีอันดีงามของชาวล้านนาและช่วยเหลือกิจกรรมสังคมก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมภูเก็ตและสังคมส่วนรวมค่ะ